นี่คือพระที่ทำจากผงที่สมเด็จโตท่านเสกไว้ บางคนบอกว่าพี่ทำไม85เนื้ออย่างกับบางขุนพรหม
อืม
ทำไม85เนื้อเก่า นะครับเนื้อเงิน เอาง่ายๆคนขับรถผมอะ พ่อเขาจะเอาอะ ยังหาให้ไม่ได้เลย ขนาดคนขับรถผมแท้ๆนะ
ใช่ นี่พี่ ไอช่องลมต่างๆเวลาสมัยก่อนช่องลมแบบนี้
นี่วันนี้ผมก็ไปวัดถ้ำมา อาจารย์จุ้นน้องหนุ่มธนกิจ
โอ้โห
โอ๊ตบางแพแล้วก็ไอ้เฮ้ย
ใครพี่
หมาไง
อ๋อ
หมาที่วัดทุกตัวไม่มีชื่อ ชื่อไอ้เฮ้ยหมด
อือหือ
นี่ฮะซึ่งวันนี้ก็ไปเอาสายสิญจน์ขึงยันในโบสถ์ ไปเตรียมพิธีเตรียมบวงสรวงพรุ่งนี้ใครจะขึ้นถ้ำ ไปขอพรพ่อฤาษีปู่ครูในถ้ำไปกันพรุ่งนี้ผมขึ้นด้วย ต้องมีครับพี่ส้มบ้านนอกนะฮะ ก็ ไม่ต้องห่วงแน่นอนครับเหรียญรุ่นนี้ ต้องบอกว่า เนื้อนวะ ถูกไหมไม่มีให้จอง ทำ 2,000 เหรียญ เป็นของรางวัลแจกงานประกวด เนื้อเงิน หมดเกลี้ยง ทองคำหมดเกลี้ยง
รอครับจองทองคำไป อยากแขวนแล้วครับพี่ไมตรีคิดถึงหลวงพ่อครับพี่พันเทพพี่เต้านุ่มบอกว่า พรุ่งนี้ติดงานอดไปเลย
โอ้โหนี่ แล้วเหรียญรุ่นนี้นะ พิธีพุทธาภิเษกคือ มีพระ นั่ง 4 รูปหลวงพ่อเป็น นะ ประธานปลุกเสก
ไปกี่ครั้งก็ไม่เบื่อครับวัดถ้ำขุนแผนพิธีปลุกเสกดีและสัมผัสได้ถึงเทวดา
เอาว่าคุณปวดหัววุ่นวายอะไรไปพอเข้าหน้าวัดทุกอย่างหายหมดเลย คือสิ่งไม่ดีอ่ะ จะถูกสะกดไว้ที่หน้าวัดแล้วเข้าไปข้างในไม่ได้
เหรียญสวยมากครับอาจารย์ มีกี่เนื้อครับ สี่ใช่ไหมพี่
ทองคำ
อ่า
เงิน
อืม
ทองคำ41เหรียญ
เงิน99
เงิน99
เหรียญสวยมากครับ
นวะ 2,000 ทองแดง 5,000
ปลุกเสกในถ้ำหรือเปล่าครับพี่นนทิวัฒน์
ในโบสถ์ครับ
ในโบสถ์ครับพี่ไก่
แต่ทำเครื่องบวงสรวงทั้ง นะในถ้ำ
ประกวดเมืองกาญ 20-21 ครับพี่
20-21 มิถุนาครับ
บารมีหลวงพ่อท่านสูงมากสัมผัสได้ถึงความเมตตาของท่าน
41 เหรียญ
โอ้โห สวยจัด
เป็นที่เรียบร้อยครับ
งดงามมากครับอาจารย์เหรียญ
แล้วตอนนี้วัตถุมงคล กำลังจะถึงวัด คือทุกครั้งที่พระปั๊มเสร็จผมไม่เคยเอาพระไว้บ้านนะทุกรุ่น
ใช่ทุกรุ่นมีถึงวัดเลย
ทุกรุ่นสิ่งที่ผมอะถือตามตำราก็คือพระออกจากโรงงานเสร็จต้องไปไว้ที่วัด
โอ้โห สุดยอดครับอาจารย์ โอ้โห
หมายความว่าตอนนี้ มีให้
เหลือเนื้ออะไรบ้าง
ก็แค่ทองแดงเนื้อเดียว
เหลือเนื้อเดียวพี่เหลือทองแดงเนื้อเดียวครับสวยมากๆเหรียญโชคดีแค่เจอยังเฮงเลยครับ ผมของไวช่วงนี้ได้มาเต็มกำลังแค่ใช้รูปถ่ายหน้าจอโทรศัพท์นะพี่ต่อบารมีโคจสาร สำหรับผมไม่ว่าเนื้ออะไรวัฒนคุณแผ่นสุดยอดอยู่แล้วครับขอได้ไหว้รับพี่ธรรมรงค์กินก้าเพชรแท
ค้รับ
โอ้โห ทองแดงจองได้อีกไหมครับ
เหลือทองแดงเนื้อเดียว
โอ้โหเหลือทองแดงเนื้อเดียวนะครับพี่
แล้วผมพูดแบบเราไม่ต้อง
ประดิษฐ์ประดอย
ประดิษฐ์ประดอยอะไรเลย เหรียญวัดถ้ำขุนแผนนะ เหรียญ3ดวงเนี่ย แล้ววันนี้มีใครให้พระไหมลูก เหรียญ3ดวงเนี่ย นะฮะ เหรียญละ 4,000 แล้วอะ
ใช่โอ้โห
สนวนหมื่นกว่า
ใช่ งานประกวดจะเจออาจารย์ไหมครับเจอครับพี่วรวุฒิ ยันนี้หลวงพ่อเขียนเองใช่ไหมครับอาจารย์
ใช่
โอ้โห
นะ
ยันแบบนี้เพิ่งเคยเห็นครั้งแรกเลยครับงดงามมากๆจากหลายเส้นหลวงพ่อเลยนะครับ
เอาว่านะตอนเนี้ยง่ายๆนะเหลือเนื้อเดียว
เนื้อเดียวนะพี่
แล้วรุ่นเนี้ยผมทำน้อยมากๆจริงๆขนาดทองคำเนี่ยคนนะ บอกให้ทำอีกเงินเนี่ยบอกให้ปั๊มเพิ่มผมยังไม่ทำเลย
ต่อไป 4,000 เหมือนเหรียญดวงผมเดาไว้ โอ้โห
แล้วมีรุ่นไหนไหม ที่หลังงานแล้วอ่ะยังอยู่ที่ 200-300อ่ะ
ไม่มีพี่ไม่มีเลย
ไม่มี
ชื่อก็เป็นมงคลที่สุดแล้วครับพี่อนาเขต
ไม่พอให้คนใช้หรอกครับแล้วรุ่นนี้ผมต้องใจทำให้ใช้ แล้วหลวงพ่อปลุกเสก นะรุ่นนี้หลวงพ่อปลุกเสกเป็นโชคดีว่าทำขุนแผนแล้วหลวงพ่อ ลงมา เขาเรียกอะไรนะ คุมพิธีเองอะวันนี้
สุดจริง งดงามมากครับอาจารย์เหรียญนี้ ไม่มีครับ200ผมว่าไม่มีแล้วนะครับวัดถ้ำขุนแผน
เราการันตีเลยเพราะวัตถุมงคลของวัดถ้ำทุกรุ่นไม่มีรุ่นไหนที่ตอนเนี้ยพูดง่ายๆต่ำกว่าพัน
ใช่
แล้วไม่มีใครขายด้วยมีแต่คนอยากได้แต่ไม่รู้จะหาจากไหน
ตักกศิลาของวิชาที่โด่งดังครับวัดถ้ำขุนแผน
อ่ะเหรียญวัดถ้ำขุนแผนวันนี้นะ
โอ้โห
แน่นอนทุกคนรอคอยนะครับตอนนี้หมดไปจะ 2,000 แล้วนะ แล้วถามว่าเมื่อเสกเสร็จพรุ่งนี้จะเกิดอะไรขึ้นนะ
นั่นน่ะดิพี่
เพราะว่าเวลาผมทำพระผมไม่มีศูนย์จองนะ
ไม่มี
ก็คือคุณต้องดูไหนแล้วผมมาไลฟ์3 วันแล้วก็เสกเลยอะ
อืม
ถ้าเป็นคนอื่นน่ะให้จองล่วงหน้าเป็นเดือนแล้ว
ใช่
ผมเนี่ยทำน้อยแล้วก็ให้รู้กันพร้อมกัน3 วันก่อนปลุกเสก
โอ้โห เหรียญละเท่าไหร่ครับอาจารย์ โอ้โห
นี่ นะวันนี้นะใครที่จะจองก่อนที่จะพุทธาภิเษกพรุ่งนี้ หัวใจรัวๆมาให้ผมก่อน
หัวใจรัวๆมาครับพี่รอแขวนครับพี่ดอยโอ้โหพี่ดอยเปลี่ยนโปรไฟล์เป็นเหรียญโชคดีเลย
ขอบคุณครับ
สุดยอดครับพี่ เหรียญละเท่าไหร่ครับอาจารย์ กันหาทลีคนก็เก็บเงียบไปเลยครับใช้กันหมดบางคนที่มาแฟนเพจใหม่ๆยังไม่เคยเห็นเลยวัตถุมงคลวัดถ้ำขุนแผนคนเอาไปใช้จริงๆ
นี่
ปิด10ไม่เกี่ยงราคา
นะ เอา300วันนี้300ครั้งสุดท้ายครับ
เหรียญละ 3
ก่อนที่พรุ่งนี้เสกแล้วเหรียญละ300ใครเอาพิมพ์ปิดไปเหลือเนื้อเดียวเนื้อทองแดง
ปิดแล้วตามด้วย300ครับครั้งสุดท้ายแล้วนะพี่เหรียญทุกเนื้อหลังจากงานประกวดจะขยับเป็นเท่าตัว ปิดแล้วตามด้วย300ครับพี่ ผมว่าไม่เกินเดือนมีพันกว่าแน่นอนนะ พี่รัชชาปิด5
อย่าลืมนะ เสก13 16ได้ใช้เลย
รุ่นนี้ทำน้อยไปครับอาจารย์ โอ้โห
เสก13 16ได้ใช้เลย
ปิดได้เลยนะพี่นะ300พี่ กีฬารถปุ้ยปิดโอ้กี่เหรียญเนี่ย30เหรียญ พี่สวัสดีครับพี่จีรารถปุ้ยปิด30เหรียญพี่ประดิษฐ์ปิด2เหรียญพี่สมศักดิ์ปิด5พี่พันเทพปิด2องค์
เอาอย่างนี้ดีกว่า
พี่ละ
คนที่ปิดอ่ะแอดอะไรนะมีมิจฉาชีพทักไป
ใช่
รู้ไหมว่าเขามาหาผมมาตอนตี 2
อืม
มาหลังไลฟ์นะตอนตี 2แล้วก็มานะ ชำระยอดเนื้อทองคำ เนื้อเงิน เนื้อทองแดง
ใช่โอ้โห
เพราะว่าไม่รู้ว่าต้องแอดไลน์
ต้อง add ไลน์นะพี่ท่านใด พิมพ์ปิดไปแล้วนะครับ add ไลน์ได้เลยนะครับนาฬิกาดังแล้วนะพี่
ปิดแล้วก็ติดต่อ inbox คุยกับแอดมินนะครับ
พี่สุภโชค
เพราะว่าการจะเสร็จสิ้นสุดเมื่อคุยกับแอดมินคือจบ
ก็คือว่า แอดมินเราอะ ไม่ทักพี่ไป ถ้าทักไปมิจฉาชีพ
พี่สุภโชคจันพูนปิด10ปิด5เหรียญพี่ไมตรีปิด10ทานหวยออกพี่
นะ
นัทพล ปิด2องค์พี่อ้ำอ้ำสวัสดีครับปิด5องค์ผมจัดแล้วครับ10วัดถ้ำไม่ควรพลาดพี่นายก้าวเมืองจันทร์ปิด10 องค์นาฬิกาดังแล้วนะพี่
ไม่ บางคนนะจองเนื้อ เงินนะพิมพ์ข้างหน้าปิดปิดเงี้ยแต่ไม่ยอมทัก
โอ้โห
inbox ไปหาเพจมาโวยวายว่าทำไมไม่ได้ ก็มันยังมาสิ้นสุดไงมันต้องทัก inbox นะครับ ถึงจะจบการจองนะ
ตอนเนี้ย แอดมินโอกับแอดมินเนี่ยกำลังตอบลูกค้า ก็คือว่าพิมพ์ปิดหน้าไลฟ์ แต่ว่าไม่ได้ add มาคุยกับแอดมิน ก็เลยถือว่าไม่สิ้นสุด
พรุ่งนี้แล้วพรุ่งนี้เสกแล้วเดี๋ยวไม่ทัน โอ้โหปิดกันมาเต็ม พี่พักขเมศปิดอีก10องค์สวัสดีครับพี่อ้ำอ้ำเนื้อทองแดงผมคิดว่าจะแจกญาติดีกว่าให้ยืมเงินเพราะเอาไปใช้ได้พรทั้งชีวิตผลบุญส่งเราตลอดชีวิตด้วยครับ
จริงๆ เป็นความคิดที่ถูกต้องมากๆขอบคุณและชื่นชมครับ
พระหลักร้อยพุทธคุณหลักล้านมีที่นี่ที่เดียวเพจสันขวาน
อันนี้ผมพูดแทนแอดมินเลยนะพี่ๆพิมพ์ปิดหน้าไลฟ์อ่ะ แล้วพี่ๆอ่ะไม่ add เข้าไป พอไม่ add เข้าไปอ่ะแอดมินก็เลยไม่ได้ลงบันทึก แล้วคราวเนี้ย พอมีคนอ่ะ แน่นอนคนที่มาทีหลังอ่ะเขาย่อมพูดหวานพูดดี พูดออดอ้อน ถูกไหม มีคำพูดเพราะเขาว่าอยากเขารู้แล้วว่าเขาไม่ได้ เขาก็ นะ พูดดีกับแอดมินแน่นอนแอดมินก็ไปเช็คดูว่ายังไม่มีคนโอนตังอ่ะหรือว่าไม่ได้ติดต่อเข้ามาถ้าไม่ได้ติดต่อเข้ามาบางครั้งแอดมินไม่รู้อาจจะคิดว่ามีคนมา ปิดเล่นหรือป่วนทั้งที่ไม่ใช่หรอกครับบางท่านเป็นลูกค้าด้วย ลูกค้าที่เคยปิดพระด้วยแต่เมื่อไม่ได้ติดต่อเข้ามาใน LINE แอดอ่ะ แอดมินก็ไม่รู้หรอกครับว่ามีชื่อใครปิดมาบ้าง
ใช่ บรรยากาศเหมือนเหรียญดวงพรุ่งนี้ใส่กี่โมงครับ
ตั้งแต่ 7:30 ถึงเที่ยงครับ
ไม่รู้ว่าเอาจริงหรือเปล่าไงว่าปิดแต่หน้าไหลเรารู้ว่าเอาจริงหรือเปล่าถ้าคนเอาจริงต้องติดต่อ
เก็บลูกสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือพอเข้ามาทีหลังอ่ะ
โอ้โห
เขาคนมาทีหลังก็ต้องรีบติดต่อรีบโอนสิทธิ์อยู่แล้ว
ใช่
ใช่ไหมฮะถ้าเป็นคนอื่น ไม่รู้ดิไม่ฮะถ้าเป็นคนที่แบบว่าอยากจะได้ตังค์ ต้องทำเพิ่ม คุณฟังผมดีๆนะ ต้องทำเพิ่ม เพราะอะไรก็มีคนเอาอะ แล้วเหรียญไม่พออะ
คนไม่ได้เยอะเป็น10 คนนะ
คนไม่ได้ไม่ต่ำกว่า50คนนะ
ถึง
เหรียญเนี่ยยังไม่ได้เสก สามารถที่จะไปบอกโรงงานว่าให้ปั๊มเพิ่มให้ที เราไม่ปั๊มครับ เราไม่ปั๊ม
สุดจริง
เนี่ยฮะ ถ้าเกิดว่าเหรียญวัดถ้ำขุนแผนเหรียญโชคดีรุ่นเนี้ย ผมเปิดจองสัก1 เดือนคุณคิดว่ายอดต้องเท่าไหร่
โอ้โห
เป็นโอ้หลักหมื่นอยู่แล้วพี่
เยอะ นี่ถือว่าไวมากนะ3 วันนะ
ปรากฏการเนื้อทองคำเนี่ยบอกว่าสร้างตามจำนวนสั่งจองตอนนั้นที่ทองคำราคาสูงตอนนี้นะ
วันเดียวเต็ม
41 เหรียญ
ไม่พอด้วยที่เป็นเหรียญ
ใครสละสิทธิ์เงินให้เพิ่มเลยนะ500ทุกเหรียญเมื่อวานเขาไป 5,000 แล้วพี่
5,000แล้วพี่เมื่อวานโอ้โห เดือด บรรยากาศเหมือนเหรียญดวง ผมมั่นใจในเกณฑ์ของอาจารย์คำไหนคำนั้นไม่มีสร้างเพิ่ม
ครับ
สุดจริงครับอาจารย์โอ๊ต 5,000 ผมก็เช่าครับจังหวะนี้โอ้โห
อ่ะ ก็พรุ่งนี้พบกัน ถามว่าสมเด็จนะ ที่ผมอยากจะบอกเพื่อนๆเลย นะครับ เอางี้ดีกว่าแบงค์ตอนนี้เห็นสมเด็จสายวังไหม
ไม่เห็นแล้ว
เธอรู้ไหมทำไมสมเด็จสายวังไม่เห็น
ทำไมไม่
เอาไปล้างรักขายไปฟ้าสมเด็จโตไง
ใช่ เหนือขนาดนั้นโอ้โห
ยกตัวอย่างง่ายๆนะ พระสมเด็จอะ ลงรักนะ สมัยก่อนอะ ไม่มีใครหยิบมาส่อง
ใช่
นะฮะจนมีคนอะ มาพูดว่าลงรักลงนู่นนี่นั่นอะ ถูกป่ะ จะแท้หรือเปล่านู่นนี่นั่น ทุกวันนี้นะ สมเด็จ สายวังที่ลงรัก ถูกล้างรักแล้ว นะขายเป็นพระสมเด็จโตกันหมดแล้ว ไม่ต้องแปลกใจนี่คือเรื่องจริงผมพูดคุณไม่ต้องขำและคนที่เอาไปล้างรักแล้วไปขายอะ ทำไมไม่พูดบ้างล่ะว่าเนี่ยเป็นสมเด็จล้างรัก
นั่นน่ะดิพี่ โอ้โห
ไม่ต้องแปลกใจว่าทำไมตอนนี้พระสมเด็จ นะ ลงรักลงทองตรงพิมพ์
ทั้งนั้นเลย
จึงหมด
ใช่ รอแบ่งครับอาจารย์สมเด็จ องค์นี้ปีอะไรครับ
อันนี้เป็นพระสมเด็จที่ผมบอกคุณเลยว่าไปใช้เถอะครับ นี่เป็นพระสมเด็จเนื้อสมเด็จโตล้วน
อินโดจีน
นี่อินโดจีน85ใครก็แล้วแต่นะ คุณไม่ต้องไปรอให้ใครมาการันตีมายอมรับหรอกพระเนี่ยเขาการันตีด้วยประวัติการสร้างของเขาเอง ไอคนที่คุณบอกจะให้มาการันตีมายอมรับ บางทียังไม่รู้ในพระแต่ละองค์เลย พระรุ่นเนี้ยสร้างปี2485เพราะต้องแจกสงคราม มีเหตุให้ต้องเอาของวิเศษที่อยู่ในวัดทุกวัด มาสร้างวัตถุมงคล นี่คือพระที่ทำจากผงที่สมเด็จโตท่านเสกไว้ บางคนบอกว่าพี่ทำไม85เนื้ออย่างกระบางขุนพรหม ทำไม85เนื้อเก่า นี่กว่า พระ เนี่ย พ่อแฉ่งบางพังพระปู่ภูด้วยซ้ำ
อืม
ถามว่าไม่เก่ากว่า ผงนั้นน่ะเขาทำมาแล้ว150 ปี
ของเก่า
พอเอามาผสมมาเขาก็เก่าเลย
ใช่ไม่ต้องรอ เซ็ตเลย
เพราะผงอะสมเด็จโตเสกไว้
อืม
ผมบอกเสมอว่าพระที่ใช้พระสมเด็จโตอะ อย่าใช้คำว่าใช้แทนคุณได้ใช้ผงสมเด็จโตเลย
ใช่ โห
อย่างรุ่นอื่นน่ะต้องไปเอาพระแตกหักมาบด แต่เนี่ยพระสมเด็จโตที่ท่านเสกผงไว้ เอามาปั้นเป็นลูกอมก็ลูกอมสมเด็จโต
ปิด12,000โดนไหมครับ
เอาผงโอ่งนั้นน่ะมากอกใส่หลอดเลี่ยมทองใช้ก็คือผงสมเด็จโต
ถูก
นะแต่ตอนที่เกิดสงครามปู่นาคเนี่ยได้เอาของวิเศษของวัดระฆังคือผงสมเด็จโตทั้งหมดอะ
อืม
มากดเป็นพระ
อืม
ไม่ต้องไปรอฟังใครการันตีประวัติที่ผมพูดให้ฟังเนี่ย คุณน่ะจะได้แขวนพระสมเด็จโตไม่ต้องจ่ายตังค์หลายล้านน่ะ คือ85วัดระฆัง แต่ทว่าตอนนี้ก็ของเก๊มากมาย
ใช่ ผงสมเด็จโตแท้แท้ พิมพ์
รุ่นอื่นน่ะต้องเอาเศษแตกหักมาบดเนี่ยผงสมเด็จโตทั้งหมด
พิมพ์หายากด้วยครับพิมพ์นี้โอ้โหเจดีนอนวัดละครทำ แบ่งครับอาจารย์
อ้าวนี่ องค์นี้ ถ้าใครเอา เนี่ย ผมย่าหนึ่งในใจอะ เสียดายพระแบบนี้ไม่อยากแบ่งถูก ผมแบ่งตามคุณค่าของพระเครื่อง เนี่ย เพราะเรารู้ว่าพระแบบเนี้ย จริงๆแล้วต้ององค์หนึ่งเป็นแสน ถ้าถามว่าพระอะไรใช้แทนสมเด็จโตได้100 ปีเหรอ09เหรอไม่เท่า85เนื้อเดียวกับกุศลปู่เผือก
โอ้โห
เพราะว่าพระปู่เผือกอะก็เอาผงชุดนี้ไปทำ
ขุดสะหลวงปู่เผือกเป็นล้านครับ
นี่ นะเอา องค์นี้ นาทีเดียว
นาทีเดียวครับรายการนี้
นาทีเดียว นี่
เปิดแรกมาเวลาเดินครับพิมพ์เริ่มไปแล้ว นาทีเดียวนะครับพี่ มาแล้วครับเปิดแรก 8,000 บาทเวลาเดินแล้ว มาที่ 8,000 บาทครับเปิดแรกครับมาที่ 10,000 บาทครับราคาสุดท้ายราคาตามกันไปแน่ ขุดสะลูกกูเพื่อยังหลักล้านเลยครับอยู่ที่ 10,000 บาทครับ
ตามสบายครับคำว่า ใครที่รู้ประวัติแล้วก็จะรู้คุณค่า คนรู้ทีหลัง นะก็ต้อง นะไม่ได้ของ หรือก็ต้องได้ของที่แพง ประเด็นคือพระเนื้อสมเด็จโตเอาผงสมเด็จโตจากวัดระฆังมาทำเนี่ย มีรุ่นเดียวในประเทศไทยนี่นะครับ รุ่นอื่นแค่เศษผงแตกหักนี่เนื้อล้วนสมเด็จโต นี่ ผงสมเด็จโตผมบอกเลยว่าผงในโอ่งเนี่ยเอามาปั้นเป็นลูกอมก็ลูกอมสมเด็จโต กอกเอามาใส่หลอดเลี่ยมทองแขวนก็คือผงสมเด็จโต นี่บูนาคเอามาทำเป็นพระ
มาที่ 11,000 บาทครับราคาสุดท้ายมาที่ 12,000 บาทครับราคาสุดท้ายมาที่ 12,000 บาทมาที่ 14,000 บาทครับราคาสุดท้าย อยู่ที่ 14,000 บาทมาที่ 15,000 บาทครับราคาสุดท้าย อยู่ที่ 15,000 บาทนะครับราคาสุดท้ายครับ อยู่ที่ 15,000 บาทครับราคาสุดท้าย โอ้โห
นี่ นะแล้วปัจจุบันเนี่ยจะหาปี85วัดระฆังไม่เจอแล้วนะ
อยู่ที่ 15,000 บาทครับราคาสุดท้ายที่พี่พัชราครับพี่ที่เป็นมามือน้ำไม่ทันพิมพ์นี้ท็อปสุดครับหายาก
ไม่หรอกครับพิมพ์ไหนก็ได้ขอเป็นพระผงปี85
อยู่ที่ 15,000 บาทครับราคาสุดท้ายมาที่ 16,000 บาทครับราคาสุดท้าย
ตัดเอาไปลงช่องไว้
ปิด
ให้คนเนี่ยได้รู้จักว่ามีพระสมเด็จในประเทศไทยที่เป็นเนื้อสมเด็จโตล้วนๆ แล้วมีรุ่นเดียว
ปิดไปแล้ว ปิดไปที่พี่ทิเบตนะครับ 16,000 บาททวน
แล้วมีรุ่นเดียว
มีอีกไหมครับ85พี่ไกรวิทย์
เริ่มกันเลย นี่เมฆสิทธิ์วัฒนงค์
วัดสุทัศน์
ได้4รายการนี้วันนี้
สี่รายการนะครับพี่ ปีไหนครับอาจารย์องค์นี้
อันนี้เป็นย้อนยุค
556ป่ะ
นี่อันนี้เป็นย้อนยุค
ใช่ไหมพี่
นี่ ซึ่งถ้าเป็นตำรับวัดอนงค์อ่ะ ใช้สบายใจ นะ ก็คือต้องทำตามตำราของ นะพระครูทัพ ก็เหมือนที่เราใช้เมกสิทธิ์วัดถ้ำขุนแผนนั่นแหละ
แบ่งครับอาจารย์องค์นี้2 นาที
นี่ใครที่อยากได้เมกสิทธิ์แท้ๆไปแขวน แบบนั้นหลักล้าน แบบนี้ใช้ได้เหมือนกัน นี่นะราคาก็แล้วแต่ความศรัทธาเนื้อเมกสิทธิ์นะตำราวัดอนง ก็จะมีพระปิดตาหลังยันท้อเห็นไหมวัดอนงอ่ะ ของพระคุณนวมอ่ะ
พระเป้ามีคนตามซื้อกันเป็นหมื่นนะครับปี 2555 หลังยันเทาะ
เอาละมา
สุดยอดครับพี่ชาย
พร้อมเลี่ยมทอง
โอ้พร้อมเลี่ยมทองนะพี่
นี่พร้อมเลี่ยมทอง
ทองก็เป็นหมื่นแล้วอาจารย์
ครับใครที่มีเมกสิทธิ์ใช้คุ้มดวงคุณเหมือนกับมีแอเรียป้องกันไม่ว่าจะเป็นดาวที่เป็นปฏิปักษ์กับคุณเคลื่อนมาเป็นปฏิปักษ์กับดวงคุณก็ทำอะไรคุณไม่ได้ นี่ใครที่เขาเล่นของมีของที่นะ ติดตัวของแรงก็ทำอะไรคุณไม่ได้ นี่ พร้อมเลี่ยมทอง
เมกสิทธิ์วัดอนงค์เบอร์หนึ่งของนักสะสม มาแล้วครับเปิดแรก 15,000 บาทเวลาเดินแล้ว2 นาทีนะครับพี่รายการนี้ มองผิวเผินนึกว่าของหลวงพ่อทับเลยครับ
สูตรเดียวกันสูตรเดียวกัน
สูตรเดียวกันพี่
ก็ อันนี้ เขาคือสูตร นะพระครูทัพ
วัดอนง
วัดอนง
โอ้โห มาที่ 15,000 บาทมาที่ 16,500 บาทครับราคาสุดท้ายมาที่ 17,000 บาทครับราคาสุดท้ายสวัสดีพี่พันธ์ด้วยนะครับอยู่ที่ 17,000 บาทครับราคาสุดท้ายมาที่ 17,000 บาทครับ มาที่ 17,300 บาทครับราคาสุดท้าย
ค่าเลี่ยมทองยังไม่ได้เลยพี่
อยู่ที่ 17,300 บาทครับราคาสุดท้ายครับ
อันนี้ค่าเลี่ยมทองยังไม่ได้เลยครับ
โอ้โห มา
และอันนี้ค่าทองยังไม่ได้ไม่ต้องพูดถึงค่าพระ
โอ้โห มาที่ 17,500 บาทนะครับราคาสุดท้ายมาที่ 18,000 บาทมาที่ 18,000 บาทครับราคาสุดท้ายครับอยู่ที่ 18,000 บาทครับราคาสุดท้าย สวยมากพี่วิเชียรพยงทอง อยู่ที่ 18,000 บาทครับราคาสุดท้ายครับ มาที่ 18,000 บาทครับราคาสุดท้าย
เมกสิทธิ์ทำกันไม่ได้แล้ว แล้วผมดูพระเมกสิทธิ์พร้อมทอง18,000 18,000
18,000ครับราคาสุดท้ายครับมาที่ 18,000 บาทมาที่ 18,100 บาทอยู่ที่ 18,100 บาทยังไม่ได้ค่าทองเลยอาจารย์อยู่ที่ 18,100 บาทครับราคาสุดท้ายมาที่ 18,300 บาทครับราคาสุดท้าย
แล้วผมไม่ได้เขียนราคาใส่มือด้วย
โอ้โหสัญญาดีเลย เมกสิทธิ์ไม่มีครับราคานี้อะไรกันนี่ราคานี้พี่ปาโมดปิดไปที่พี่ พัดมงคลนะครับ 18,300 บาททวน ราคาพระแถมทอง
โอ้พี่ๆเนี่ยฮะ
โอ้โห